บทที่ 10 การวิเคราะห์โครงข่าย อันดับแรกนะคะ เราก็ทำการสร้าง Network Dataset นะคะ โดยสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ แล้วเราก็คลิกขวาที่โฟลเดอร์นั้นนะคะ แล้วเราก็เลือก New Personal Geodatabase ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็คลิกขวาที่ Personal ที่เราสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็เลือก New Feature Dataset ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อนะคะ เราก็เลือก Next ค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ Import นะคะ เพื่อทำการใส่ค่าพิกัดข้อมูลนะคะ กด Add ค่ะ แล้วก็กด Next ค่ะ แล้วก็กด Next ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าความผิดพลาดนะคะ ถ้าเรายอมรับค่านี้ได้เราก็กด Delete ได้เลยค่ะ จะปรากฏไฟล์อยู่ทางด้านขวามือนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ import ข้อมูลเข้ามานะคะ โดยการที่เลือกคลิกขวาที่ Feature Class ค่ะ เลือก Import ค่ะ เราก็เลือก Feature Class Multiple นะคะ เพื่อเป็นการ import ข้อมูลหลายข้อมูลค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Feature Class ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการเลือกข้อมูลที่เราจะ import เข้ามาค่ะ ก็เป็นข้อมูลเส้นถนนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำคลิกโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็คลิกขวาที่ เราก็รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่นะคะ จากนั้นเราก็คลิกขวาที่ Feature Class นะคะ เลือก New แล้วก็ Network Dataset ค่ะ เราก็ทำการตั้งชื่อนะคะ เสร็จแล้วก็กด Next ค่ะ อันนี้นะคะเราก็เลือกติ๊กถูกข้างหน้าข้อมูล step นะคะ แล้วก็กด Next ได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ให้เลือก Yes นะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ แล้วเราก็เลือก Connectivity นะคะ แล้วก็ ให้เลือกเป็น Endpoint ค่ะ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วก็ Next ได้เลยค่ะ อันนี้แล้วก็กด Next ค่ะ เราก็กด Direction นะคะ แล้วก็เปลี่ยนค่าพิกัดให้เป็นเมตรค่ะ ช่อง Name เราก็เปลี่ยนเป็น Full Name ค่ะ แล้วก็ใส่ค่าเป็น Full Name แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นเราก็กด Next ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าเราทำขั้นตอนไหนผิด เราก็สามารถแบ็กกลับไปได้ค่ะ แต่อันนี้เราทำถูกแล้วเราก็กด Finish ค่ะ ตอบ Yes ค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การสร้าง Network Dataset ค่ะ ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์เส้นทางที่ดีที่สุดนะคะ โดยคลิกพื้นที่ว่างค่ะ คลิกขวา เราเลือกเครื่องมือ Network Analysis ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วคลิกที่ Network Analysis ค่ะ เลือก New Route คลิกที่ Show /Hide Network Analysis เลือก Create Network Location Tool ค่ะ จากนั้นก็ทำการสร้างจุดขึ้นมา 2 จุดนะคะ ให้เลือก Analysis Setting นะคะ โดยไปที่ Route Property ค่ะ แล้วก็เลือก Analysis Setting ช่อง Impedance นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น เมตรนะคะ แล้วก็ตอบโอเคค่ะ จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง slope นะคะ เพื่อดูเส้นทางค่ะ จะปรากฏผลลัพธ์การวิเคราะห์เส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะคะ เราสามารถดูทิศทางการเดินทางได้นะคะ โดยคลิกที่ Direction Window ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างข้อมูลการเดินทางมานะคะ เราสามารถคลิกที่แผนที่ คลิกที่ Map ได้ค่ะ ก็จะปรากฏแผนที่ขึ้นมา เราสามารถสร้างจุดหมายปลายทางเพิ่มได้นะคะ โดยที่คลิก Create Network Location Tool ค่ะ แล้วก็สร้างจุดขึ้นมานะคะ แล้วก็กดคำสั่ง Slope ค่ะ เพื่อดูเส้นทาง จะปรากฏผลลัพธ์ดังรูปนะคะ จากนั้นเราก็สามารถลบเส้นทางได้นะคะ โดยกด remove ออกไปค่ะ remove ต่อไปนะคะเป็นการวิเคราะห์พื้นที่ให้บริการค่ะ ไปที่ Network Analysis ค่ะ เลือก New Service Area ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการสร้างจุดขึ้นมา 3 จุดนะคะ โดยไปคลิกที่คำสั่ง Create Network Location Tool ค่ะ แล้วก็สร้างจุดขึ้นมา 3 จุดนะคะ ถ้าเราวางผิดจุดก็สามารถลากจุดไปวางที่ตำแหน่งที่เราต้องการได้นะคะ จากนั้นเราก็ไปที่ Route Property นะคะ เลือก Analysis System Setting ช่อง Important นะคะ ให้เลือกเป็น Manage ช่อง Data นะคะ ให้ใส่ระยะทาง เราสามารถใส่ได้หลายค่าทีเดียวเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็ใส่เป็น 357 ค่ะ เพราะว่าเราจะคำนวณหาพื้นที่สามารถเดินมายังจุดบริการได้นะคะ ในเวลาที่กำหนด จากนั้นเราก็กดโอเคค่ะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง slope ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็แสดงผลออกมานะคะ นี่ค่ะ แสดงผลออกมาในรูปค่ะ แล้วก็ทำการ remove ข้อมูลนี้ออกไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดนะคะ โดยที่ไปที่คำสั่ง Network Analysis เลือก New Call Site Utility ค่ะ จากนั้นเลือกคำสั่ง Create Network Location Tool นะคะ เพื่อสร้างจุดขึ้นมา 4 จุด เราจะแทนจุดนี้ว่าเป็นจุดโรงพยาบาลค่ะ เราก็คลิกที่ Incident นะคะ แล้วก็ไปที่ Create Network Location Tool นะคะ แล้วก็สร้างจุดขึ้นมาอีก 4 จุด จุดนี้เราจะแทนเป็นจุดอุบัติเหตุนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ โดยที่ดับเบิลคลิกที่ชั้นข้อมูลนะคะ ช่อง name นะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นโรงพยาบาล อันนี้เราก็จะเป็นให้แทนว่าอุบัติเหตุนะคะ จากนั้นเราก็ไปตั้งค่านะคะ โดยที่ไปที่ Route Property นะคะ ช่อง Analysis Setting นะคะ ในช่อง Input Name นะคะ ก็ให้เลือกเป็นเมตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตอบโอเคค่ะ อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์หาระยะทางที่ใกล้ที่สุดนะคะ จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง slope ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็แสดงผลออกมานะคะ ค่ะ ก็คือเป็นการที่จุดเกิดอุบัติเหตุนะคะ ที่ใกล้โรงพยาบาลที่สุดนะคะตามรูปนะคะ จากนั้นเราก็ทำการรีมูฟข้อมูลนี้ออกไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายนะคะ ไปที่เครื่องมือ Network Analysis ค่ะ เลือก New OD Cost Matrix ค่ะ จากนั้นก็สร้างจุดขึ้นมา 4 จุดนะคะ โดยที่ไปที่คำสั่ง Create Network Location Tool ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ OD Cost Matrix Property นะคะ ช่องแรกนะคะก็เลือกเป็นเมตรค่ะ เลือกเป็น minute ค่ะ แล้วก็กดโอเคเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Destination นะคะ แล้วก็ทำการสร้างจุดขึ้นมาอีก 4 จุดนะคะ โดยไปที่คำสั่ง Network Create Network Location Tool ค่ะ อันนี้เราก็จะให้เป็นร้านค้านะคะ อันแรกเราจะให้เป็นคลังสินค้า เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ร้านค้าค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะ โดยที่ให้สัญลักษณ์ทั้งสองข้างนะคะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ไปที่ Route Property นะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่องแรกก็เปลี่ยนเป็นเมตรนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นก็กดคำสั่ง slope ค่ะ โปรแกรมก็จะวิเคราะห์แล้วก็แสดงผลออกมานะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต้องไปดูจากในตาราง Attribute นะคะ แล้วก็เปิดตาราง attribute ขึ้นมานะคะ